ฟุตบอลนะครับนักกีฬามินิฟุตบอลจะแข่งขันจำนวนเก้าคนนะครับมินิฟุตบอลของเราจะแข่งจำนวนเก้าคนโดยเก้าคนนี้นะครับรวมโกนะครับรวมมือประตูนะครับผู้รักษาประตูนะ อันนี้ก็คือสามารถให้ผู้หญิงเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับถ้าหากว่านักกีฬามีอาการเหนื่อยหรือบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับหรือต้องการพักนะคุณครูก็ สามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยให้ผู้หญิงนะครับเป็นตัวสำรองนะครับแต่ทั้งนี้นะครับ เหลือเวลาอีกสิบนาทีลงสนามนะครับให้นักเรียนฟังโค้ชให้นักเรียนฟังโค้ชของแต่ละสีนะครับดูโค้ช ผู้เป็นกรรมการ ผู้ต่อที่เรียนดูผู้ดูแลว่าเป็นการในโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยว
ไม่อยากตอบ เป็นกรรมการ
ผู้เป็นกรรมการนะ
ผู้เป็นกรรมการ
ผู้เป็นกรรมการ ตอนนี้กำลังให้นักกีฬาวางแผนกันนะครับว่ามีแผนการแข่งขันคู่ต่อสู้ยังไงนะครับมีแผน
ปลาขึ้นมาตื้นตื้น
สกัด คู่ต่อสู้ยังไงฝั่งตรงข้ามนะครับ นักกีฬาพร้อมหรือยังแต่ว่าเวลายังไม่พร้อม อ่ะแจ้งกติกาอีกหนึ่งรอบนะครับกีฬาฟุตบอลมินิฟุตบอลของเรานะครับมินิฟุตบอลของเราจะแข่งขันสองครึ่งนะครับสองภาคการแข่งขันนะครับการแข่งขันแรกภาคครึ่งแรกนะครับใช้เวลาสิบนาทีและครึ่งหลังก็สิบนาทีนะครับโดยใช้ผู้เล่นนักกีฬาอยู่ที่เก้าคนนะเก้าคนนะครับ สีม่วงพร้อมแล้วนะครับนักกีฬาของสีม่วงพร้อมแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งลงสนามนะอย่าเพิ่งลงสนามนะ ส่งแดงไปหนึ่งคนส่งแดงไปหนึ่งคนไปเป่ายิงฉุบนะครับ อ่ะตอนนี้สีไหนชนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่เป็นจะมา
สีม่วงชนะนะครับสีม่วงเลือกเลือกแดนนะครับเลือกแดนเป็นฝั่งขวามือของครู
มาช่วยแม่ครัวทำกับข้าว
จะมาหั่นถั่ว
เดี๋ยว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 
ผัดกะเพรา
มานี่ก่อนมานี่มาถ่ายรูปก่อนเอาฟุตบอลมาด้วยฟุตบอลมาด้วย ไม่ออกนะขอเรียนเชิญไม่ออกนะครับมาถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ แถวหน้ากระดานต่อหน้าคุณครูแถวหน้ากระดานต่อหน้าคุณครู
ตอนนี้เด็กน้อยกำลังแข่งกีฬากีฬากีฬาน้อย เพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับนักเรียนค่ะ
ถ่ายรูป หนึ่งสอง ภาพเลยนะครับหนึ่งสอง สามที่ที่ที่ ผู้เรียนหน้ากระดานนะครับเป็นรู้สึกแล้วฟังคุณครูก่อนนักเรียนฟังคุณครูก่อนนะครับ ขอบคุณครูนะครับที่ให้สัมภาษณ์เรานะครับนักกีฬาสีแดงพร้อมยัง สีม่วงพร้อมยัง กองเชียร์สีม่วงพร้อมยัง กองเชียร์สีแดงพร้อมยังเลย อ่า สีแดงขยับมานี่ลูกสีแดงขยับมานี่ลูก อ่านักกีฬานักกีฬาฟังคุณครูครับ ตามที่คุณครูราชาแจ้งเช้านะครับว่าเกณฑ์การแข่งขันกติกาการแข่งขันเป็นของโรงเรียนราชสีเพียงเท่านั้นนะครับดังนั้นนักเรียนจะต้องรับทราบทั่วกันว่าเราจะไม่ใช้กติกาอยู่ที่ดินเราจะไม่ใช้กติกาอยู่ที่ดินและที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะอยู่สีไหนสีแดงหรือสีม่วงให้นักเรียนรู้จักน้ำใจนักกีฬา นะไม่ใช่ว่าเล่นแรงเล่นแรงไม่ใช่นะครับเราเล่นให้สนุกเราเล่นให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้ว่าแพ้รู้แพ้เขา
มาหนูปาดให้
เข้าใจไหมครับไม่รุนแรงเล่นด้วยน้ำใจนักกีฬาเข้าใจไหมถ้าคุณมีคุณแม่
อุ้ยสองก็พอแล้ว
อ่ะโอเคครับต่อไปขอให้กรรมการนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการต่อไปนะครับ
พออยู่มั้ง นี่ที่พี่เตรียมให้แบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้มันหั่นง่าย จะหั่นง่าย
ตอนนี้กีฬาของนักเรียนนักเรียนแล้วก็ลูกแข่งที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ต้องปาดให้แตงโมค่ะ เป็นของที่ค่ะยายไปทำอย่างอื่นเลย จะได้เสร็จเร็วๆ
ตอนนี้เวลาเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับยังคงมีเวลาแจ้งให้กับนักกีฬาในเรื่องของการแข่งขันและเวลานะครับการแข่งขัน เป็นนาทีชั่วโมง
อันนี้นะคะแม่ครัวก็จะผัดกะเพรา
สีแดงพร้อมยัง สีม่วงพร้อมไหม อ่า
วิ่งไปไหนลูก วิ่งไปไหนกันคะ
โอ้โห
สีม่วงอ่ะอัน
นะครับใช้มือ
กินน้ำบ่เมื่อย ลงแข่งขันหลาย
อ่ะโอเคนะครับหนึ่งสองเริ่ม ตอนนี้สีแดงตอนนี้สีแดงกำลังเกมอยู่นะ สีแดงสีแดงสีแดงถึงว่าคุณหมออ่าสีแดงนำก่อน อยู่ฟังอยู่
มาเดียวนี่บ่อีนาง อีนางเตรียม
สีม่วงแล้วตอนนี้สีม่วงสีแดงสีแดง
เอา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 เลยไก่พวกบอล
ตอนนี้สีแดง
เอาเฮ็ดเอากระเป๋าไปเสีย
อ่ะโดนสีม่วงโดนสีม่วงสกัดแล้วนะครับแหงไปเลยเมื่อกี้แหงสีแหง แหงแข็งอาตีนะครับ เตะมุมไหม ไม่ได้เตะมุม
มาทุกคนค่ะพี่เต็มจะพาปาดแตงโมนะคะปาดแตงโมยังไงให้น่ากิน นี่อู้แตงโมแดงงามขนาดเลยแตงโมซื้อใส่นี่งามงาม
ฟัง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 ตอนนี้มีนักกีฬาสีดำต่างหากนะครับ
แตงโมหนังงามเลยคือตัวหนึ่งไว้พองาม
ซื้อใส่นะ หนูซื้อบันตองนะฮอดบ่แดง
ตอนนี้สีม่วงคุมคุมบอลอยู่นะครับสีม่วงคุมบอล
บอกคือเขามาขายในบ้านเฮาเมื่อวาน
อ่ะสีแดงคุมบอลสกัดอยู่สีม่วงสกัด
เมื่อนั้นเมื่อวันเกิดเนาะอันไป
ตอนนี้สีแดงสกัดอ้าวสีแดง
จังหันหั่นนะ
สีแดงสกัดอ้าวไปไปไปสีม่วงคุมบอลสีม่วงคุมบอลอ่ะตอนนี้บอลอยู่ในสีแดง
ฮอดบ่แดง
ให้บ้านขวางมาขายมันมาขายมันขายของประจำ บักอันนี้นะ ย่างหมูโม่ขายโม่ย่างหมูสลีขายหมูสลีบ่เคยให้บ้านขวาง
อ่ะตอนนี้สีแดงคุมเกมสีแดงคุมบอลสีแดงคุมบอล
เขาเจ้าปลูกนั่นปลูกนี่ขายเป็นฤดูกาลเนาะ
สีม่วงทำออก
มันก็บ่แม่นปลูกดอกพูดมันขับไปรับซื้อมานะมันไปรับซื้อมันอัน
อ๋อ
สีแดง
มันบ่ได้ปลูกหรอกแต่มันไปซื้อเขามาอันขาย
อ๋อแต่เพิ่น
มันสลีมันก็ซื้อเหมาสวนโลด
ขาย ขายขายพวกนี้ว่าซั่นเถาะพวกที่เขาปลูกตามฤดูกาล
จ้ามัน มันขายพวกนี้มันบ่ได้บ่ได้นั่นหรอก
นะครับสีม่วง
เป็น
มันสลีมันก็ซื้อเหมาสวนเลย
สีม่วงคุม
เป็นข้าวโพดเป็นถั่วดินถั่วอันนี้
ทุบประตูไหมทุบประตูไหมเออไป
เออแมน มันซื้อพานสวนลงมาทองนะเพราะว่ามันขายประจำ
เป็นแตงเป็นอะไร
จ้า
สีแดงจะสกัดอยู่ไหม
เอาแต่ลูกกู
โอ้ยสัญญาณต่างหาก
เอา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 ได้ทุกได้ทุกนั่นดิโอ้ยคือเตะบ่แห้งใช่ปะ
เกือบไปเลย
พ่อหนาโกยจะเข้าบ่ได้อยู่ อันนี้เราขอยไปอันอันอันกีฬาสีว่าอันบรรนาด ไปไปไปอ๋อปีนั้นเป็นหลายปีแล้ว
ปีกายนี้เนาะ
สีแดง
ไปทอดบาทะโลเปิดอันอันเปิดอันนั้นเนาะ
โอ้ปีปีนะ
คุมเกมสีม่วงคุมบอลอยู่
เออ ไม่ได้ประทานเสียกีฬาด้วยวะเพราะมันคือสิ่งกับมาแอบไว้เดี๋ยวเขาส่งกระสันข้างใน
ปีหกสองอยู่บ่หกสองกับหกสามนี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านนาดนะ
นั่นแหละแต่ปีนั่นแหละ
บ่แม่นบ้านนาดบา
คนก็
ออกแล้วนะครับสีไหนออก
สโลปนะ บ่แม่นบ้านคนขวางบ่
ขนาดละผมเรียนอยู่บ้านหนาดละ
สีแดงออกสีม่วงทุ่ม
ปีหกสอง
คนก็คือสิ่งคือมาแอบไว้แล้วเนาะ
กระดานน้อยเท่
มันจะเห็นเนาะสิ่งมันขอทานมันขอทาน
อืมปีปีหกสองคันบ้านนาดนะ ประมาณนี้แหละ
นะมัน
ตอนนี้เอาสีม่วงไป ยังไม่พ้นสีแดง
นี
ออกไป่ นะครับมีขอเวลานอกไหมสีม่วงเป็นเวลาทุ่ม
เสียงตีไข่บ่นะ
นอกไหม ไม่ขอเล่นเลยนะครับเล่นเลยไป
ไม่เฮ็ดหยัง ยายเตรียม
สีแดงไปแล้วอ่าสีแดงคุมเกมอยู่สีแดงคุมบอลสีแดงคุมบอลเข้าไปยังแดนสีม่วงแล้วสีแดงสีแดงคุมเกม
ใช่
นี่
สีแดงคุมบอลสีแดงคุมบอล
โอ้โอ้โอ้เอ้ย
ทำคะแนนประตูแรกอยู่ที่สีแดงนะครับพี่เอี่ยวเป็นคนยิงนะครับพี่เอี่ยวเป็นคนยิงนะครับ
เอาเข่าบนอ่ะ
เข้ามา
ไม่เป็นไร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 ตอนนี้หมดเวลาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้านาทีนะครับ แข่งต่อเลย
ถ้าเล่นอะไรก็ดีน้องน้องพี่ชายพักแท้
แดง บ่มีแข่งกันกิ้งบ่ยังไงอ้วนๆนะแข่งแรกแล้วก็แข่งกิ้งว่ะ คันเขียวอะตรงมานะมันเป็นแต่คันเขียว ท้องมันนะ จ้าเซลงแล้ว
ไม่ตอนนั้นคนผ่านตัวแล้ว
คนหากินน้ำอยู่บ่
ไม่ตอนนั้นของเราไปแล้ว
รวมเหรอวะฟุตบอลรวมไหน คนพอยิบตานี่เลย
มันเน่าได้ยังไงมันเน่ามาขามหรือว่าที่ตูมหรอก
มาจ้าพี่น้องจ้าพี่ติวสิปาด เป็น ก็จะผัดผัดแบบนี้นะคะ ครึ่งแบบนี้
จะเบิ่งในบ่ว่ามันเน่า
พักครึ่งแบบนี้แล้วกันปาดลงทางนี้เนาะปกติเขาสิปาดเป็นจากนั่น ก็จะปาดอย่างนี้
ตอนนี้เอ้าสีแดงว่ายังไงสีแดงจะยิงขึ้นไปหนึ่งไหมเอ้าตอนนี้พุทธรอเอ้าสีแดงเอ้ารอว่ายังไงสีสีม่วงสีม่วงเอ้า ไปยิง สีม่วงทำตีเสมอในในนาทีสุดท้ายนะครับสีม่วงตีเสมอในนาทีสุดท้ายเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เหลือเวลาอีกสิบวินาทีแต่จะแค่หนึ่งนาทีครับ ไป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 
ก็เห็ดชิ้นมันยังไปไหนวะ นักเรียนหลายคน อันนี้ ยังไงคะขวัญข้าว ไหวไหม โอ้ยเก่งค่ะ
ข่าวหน้าแดงไม่ขวัญเข่า
ลูกตาย กีฬา
หรือว่าจะออกตกใจว่ามันเรื่อยที่ทาง
กูของเรียกแต่ก็ยังได้เรียกกูดีฟูเลย
เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ การที่เราผ่าแตงโมแบบนี้นะคะ ทำให้แตงโมน่ากินขึ้นนะคะ เมล็ดของแตงโมก็จะหลุดออกนะคะ แล้วก็ทำให้แตงโมดูเมล็ดน้อยลงนะคะ เพราะว่าถ้าผ่าเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เมล็ดก็จะฝังอยู่ข้างในค่ะ